โอ้มาแล้วมาแล้วแค่ดูให้เย็บไหม
Nej.
เห็นเดิน อิน ชู
Rulle, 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 rulle.
โอ้โอ้
Ja, oj.
นั่นเออ
Oj. Oj.
มาแล้วมาแล้วอุ้ย
Oj, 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 oj.
อุ้ยทาบินล่ะทาบินล่ะ
Ja, ja, rolig, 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 rolig.
ดกคักดก คักพี่น้อง
Rolig sang igen.
ขยันเก็บนะ ไปเฮ็ดแย้มก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาแล้วจ้ะพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บลูกพรุนเด้อจ้ะเด้อ มากับแฟนคือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเรากำลังสิขยับรถให้มันหลบออกจากทางแล้วว่าเพื่อมีรถมา สุก เริ่มสุกก็ได้พ่อแม่พี่น้องคุณน่ะ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง <laughs> เก็บลูกพรุนไปไว้ถ้าเฮ็ดลูกพรุนเชื่อมเนาะจ้ะเนาะสิได้เอาเม็ดให้พ่อแม่พี่น้องนำล่ะจ้ะ จะได้เอาเม็ดด้วยเนาะเอาเม็ดนำ
Kan se.
ม่วงนะจ๊ะ
Kæmpe stor, ja.
จ้ะใหญ่ค่ะพ่อพี่น้องเอ้ย เก็บ เดี๋ยวแฟดบอกแล้วแฟดสิไปเฮ็ดอันลูกพรุนเชื่อม เก็บไปหลายๆเลยจ้ะ
Kan man godt lave ligesom whisky også, ja.
อะไรไรดิอ๋อแล้วว่าเฮ็ดเหล้าก็ได้แล้ววะ
Ja.
ห่วยแม่นอยู่บ่อาย So vi behøver ikke købe whisky, hva'? <laughs>
Men skal man have speciel
Ja.
maskine, ja.
Ja. เฮ็ดเหล้าก็ได้ว่าซั่นเพิ่นเลยทำท่าเว้าหยอกว่าซั่นเฮาก็บ่ต้องซื้อเหล้ากินน่ะเด้เฮาเฮ็ดเหล้ากินเองว่าซั่น <laughs> บู๊ยสเก็ตเอวิการฮาเดนดา
Ja. Hvad for en?
ดาวัดบ่คิดอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องข่อยสิ เอา
Hvad har du set?
เดี๋ยว
Den der helt op her.
เดี๋ยว เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว โอ้มาแล้วมาแล้วแค่ดูให้เย็บไหม
Nej.
เห็นเดินอิน ชู
Rulle, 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 rulle.
โอ้โอ้
Ja, oj.
นั่นเออ
Oj. Oj.
มาแล้วมาแล้วอุ้ย
Oj, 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 oj.
อุ้ยทาบินล่ะทาบินล่ะ
Ja, ja, rolig, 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 rolig.
ดกคักดก คักพี่น้อง
Rolig sang igen.
อี อุ้ยดกดกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุกแล้วสุกแล้ว เดี๋ยวสิไปเฮ็ดอันลูกพรุนเชื่อมเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเม็ดมันกะสิเอาไปจะแจกพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้ะเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ถ้ารอรับเด้อเป็นผู้โชคดีนะจ๊ะมาลุ้นกัน เก็บไปได้หลายไปเผื่อหมูเผื่อพวกนั่น เพื่อนบ้านก็เอาลูกแพรมาให้อุ้ยสามลังก็สิได้ไปแจกตัวพี่น้องเอ้ย สามลังเลยลูกแพรลูกขันบ้านเฮาก็เอิ้นนั่น บ้านเฮาเอิ้นมาอีหยังล่ะ อันบักสาลี่บ้านเฮาเอิ้นบักสาลี่ บ้านเราเรียกสาลี่ Ved du pære, hvad kalder vi på?
Samali.
Nej, สาลี่
Sali, hva'?
Ja, สาลี่
Sali.
Jeg har sagt, jeg fortæller fanklub, at vores naboer, hende der, vores banana, hun kommer med
Mm.
pære, tager i kassen til os, ja.
Mm. Har du smagt?
Nej, har ikke tid. <laughs> เธอลองกินแล้วบอกกันเลยว่ายังเลยวันเดซิมอยู่สีหอไปเฮ็ดงาน Tror du, jeg tager den med og din til min kollega, hva'?
Ja, gerne.
Og i en kasse til giver til børn, ja. De tager med hjem.
Ja. Først vi må smage, om det smager godt.
Ja. แล้วว่า อันดับแรกเราต้องซิมก่อนเด้อมันแซ่บบ่ว่าซั่นโอเค โอ้ย นั่น โอ้ ย
Ups, jeg rammer rigtigt, hva'?
แกทำอะไร
Dygtig.
เฮนรี่ เฮนรี่
Her er Henrik.
เฮนรี่ เฮนรี่
Helt vildt så mange, hva'?
Ja. Men vi kan lave sammen. Jeg laver den, jeg fortæller dig, så gemmer
Ja. Ja.
til hele året.
Ups.
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเก็บเอาเนี่ยโอ้ยนั่นหล่นถิ่มดะห้อยแล้วหล่นถิ่มนะอุ้ยแต่เสียดายงามงามเอาเต็มกระตานี่ก็บ่เบิดดอกอ้ายเอ้ยเหลือบักอย่างหลายหนึ่ง Kan du se indenfor der ind lidt længere ind der er masser,
Mm. Ja, huha, huha.
men vi kan ikke tage den.
Så skal du klatre op det træ der.
เออขึ้นต้นไม้เลยบ่ท่อดูอย่าแค่ก๊อตวะ
Mm.
บ่เคยหาเมียเลยนะสนับสนุนว่าซั่น <laughs> นาสิว่าสิลากเธอขึ้นบ่ได้ดอกมันสิตกเอาบ่ถึง <laughs> ทากเสียมาสอนเนี่ยเห็นบ่ถ้ามีเพิ่นมานำมันก็ง่ายขึ้นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่เลย
Kom med bilen, ja.
บ่เห็น
Ja.
ได้โอเคแล้วว่ารถมาระวังเด้อ Det var lidt hurtigt, hva'?
Ja.
Kan man køre kun have en taske her?
Mm.
เก็บม้วนๆพี่น้อง อันนี้เขาเอิ่นว่าลูกพรุนเลยเด้อ ลูกพรุน อันเนี้ยพรุน
Prune på engelsk, hva'?
พรุน นะ Hvad siger Mathis, hvad handler den, hva'?
På dansk eller engelsk eller hollandsk, hva'?
På engelsk.
Prune. Skal
Kan jeg se, hva'? Jeg kan ikke se.
Se hvad?
Ja. Åh,
Ups.
ja.
Ups.
<laughs> Masser tilbage. Jeg tror, jeg har taget det hele, men det er masser tilbage alligevel.
Ja. Bliver ikke færdig i dag, da.
Nej, nej. Du skal komme den her vej, ikke?
Hvad mener du?
Kan du godt se, hva'?
Hvad mener du? Åh, på den måde.
Ja.
Film, eller hvad?
Film, ja.
Oh. Ikke så nemt, fordi jeg har så meget sol og skygger, ja.
Er det rigtigt? Åh, hold lidt pause, ja.
Ja.
Gå der. <laughs> เมื่อยมือคือกันเด้อ บ่สิว่าของฟรีเขาบ่เมื่อยเด้อเขาเมื่อยกันเด้อ เก็บข้าวเดียวพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
Åh, hvor mange kilo, hva'?
1 kilo nu, ja.
Kun 1 kilo?
Ja, vi har 2 kilo og 3 kilo.
Ah. Okay.
อุ้ยเฮ็ดจะได้สิเอาได้อะนะ
Meget nemt her.
Hvorhen?
Her.
Okay, jeg prøver, hva'?
Prøv at kigge her.
Se.
Der.
ได้เหรอวะ
Ja.
โอ้อุ้ยพี่น้องเอ้ยป๊าดมันดกคักเพชร
Ja, jeg kan godt se her.
ดกคักดกแน่แท้เนาะนี่เนาะนี่ก็ดกดกนี่นี่เบิ่งเบิ่งเก็บก่อนให้พ่อพี่น้องเห็นนำนะหน่วยใหญ่กว่านี้ก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยพันธุ์ใหญ่ๆเลยก็มี Ikke mål, ikke helt mål.
Ups.
มันพันได้แก่เต็มที่นะ
Kan bare komme tilbage næste uge her.
Ja.
Skal vi kigge lidt der, hva'?
Hvorhen?
Bombær.
Det er farligt her, ja.
Men her også. เฮ็ดจั่งใดสิเอาอันเทิงๆนั่นได้หึ Deroppe, ja. Jeg finder lige noget.
Alt for høj, den der.
Den der.
Kom så. Ja, dygtig. Kom en bil igen her.
Ja. Skal jeg prøve at smage, hva'?
Mm-hmm. Hvad skal de er meget sur, ja, så?
Ja, lille smule sur.
Ja.
Jeg har smagt sidste gang.
Okay.
เดี๋ยวหน่วยเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง เม็ดแล้วจะเอาออกง่าย
Okay.
เนี่ยลูกพุ่นสิบ่คือบอมเด้อ นี่ลูกพุนเม็ดละออกสมๆไม่เงียบ เอา Lille smule sur.
Mm, ja.
Men det smager godt alligevel.
Ja.
บ่ เดี๋ยวซิมต้นนี้ดูแม่เอาสอเด่นค่ะ
Hvad er den nu?
เบอร์
Mm.
เบอร์วะ
Mm.
จ้ะหนามมีหนามอุ้ยขอยอยากได้เม็ดมัน <laughs> ว่าเป็นอย่างแต่เขามีหลายอยู่ ลืมบอกแล้วว่าเก็บเม็ดไว้เสียไปแจกพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยถึงสเก็ต
Ja.
Hvordan kan vi
Kan man ikke.
เงี้ยแค่เป็นได้ปะ ลุงเทิงอะดกคักดกแน่พ่อพี่น้อง
Din bane er for kort.
เราเก็บไปตั้งไว้ก็ได้เดี๋ยวเราก็สุก มันสุกเทิงเบิดอัน เทิงหลายอยู่ ก็ไปหานกจ้ะ
Ja, jeg tror.
สุดเย่โกลีฟิมมาบอมแบ ฮะ อ๋อดี ครกวะ
Jamen det der skab.
เนาะว่าเล็กว่าอย่าซื้อยะ นี่พ่อแม่พี่น้องที่แพทย์เอาไปก็เหลือหลายอยู่เด้อพุ่นนะเต็มอยู่เดี๋ยวให้มันอันนี้เขาค่อยมาเก็บใหม่ให้มันสุกก่อนเขาค่อยมาเก็บเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องขามไปเบิ่งลูก แบล็คเบอร์รี่ฝั่งนั้นถ้าเป็นตะเก็บแพทย์ก็สิมาเอาถุงไปเก็บเด้อจ้ะเด้อ สองสาวน่ะเพิ่นก็พากันเก็บ อันนี้มันคือบักกัน คือบักบลูเบอร์รี่ นี่คือพ่อแม่พี่น้องแต่มันบ่แม่นเด้อจะว่าหมายอีหยัง Skat, den her det ligner blåbær, ja. Her, på kig. เนี่ยคือ หมากหยังบ่ฮู้ ไห ไห
Nej.
นี่พ่อแม่พี่น้องเขาก็เก็บกิน ข่อยก็สิมาเก็บกินด้วยกัน <laughs> หวาน ยังบ่สุกคักเลย แต่ห้อยคนเก็บหลายอ่ะ หวานอมเปรี้ยวเนี่ย เยอะเลยเยอะเลยแต่ว่าลูกน้อยหน่อย ลูกว่าไง หวานหวาน น้อยๆนี่จะมันหวานคักเนี่ย เนาะ จึงเนื้อส่งผสมเหมือนกันละ ห้อยเขาเจ้าตัดทิมก็มี หลายคักหลายเนี่ย มีแต่แนวสิเก็บพ่อแม่พี่น้องนี่ระบายเนี่ย ตลอดทางเลยเนี่ยเห็นบ่ เนี่ย หวาน หวาน สองสาวเพิ่งเก็บกินเมื่อกี้ ขึ้นเองตามธรรมชาติ หลาย โอ้ย <laughs> โทษ ขอโทษขออภัย พี่น้องกลับหัวเอาเองเด้อ กล้องทั้งเทื่อพาไปทั่วทิพย์ทั่วแดน <laughs> นี่หลายคักพ่อแม่พี่น้องเต็มเลย ผู้บ่าวบ่อยากได้บ่มื้อนี้ เก็บกินก็ได้ พี่น้อง หลายครับ ส้ม <laughs> ส้มมันก็หวานเก็บ แต่แม่เสือวิดีโอแฮเดน บ่เอา มื้อนี้บ่เอา เพราะว่ามื้อนั้นเก็บไปให้แล้วเด้ เฮ็ดสมูทตี้แล้วก็เอาใส่นำ ที่เหลือแพทก็เอาใส่นำอันนี้ให้ลาว ใส่นำอันโยเกิร์ต เวลายามมื้อเช้า แพทเฮ็ดโยเกิร์ตให้ลาวกิน แพทก็เอาแล้วนี่โห้ยหน้า กับบักบลูเบอร์รี่ หลายครับ พุ้นน่ะ เต็มเลย เก็บไปให้ลาวซิมก่อน แล้วเมียซิมสิอิ่มละ เป็นหน่อยๆ ครับ ดกเติบนะ แต่เสียวรถแท้มัน สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง มีแต่แนวให้เก็บเห็นบ่ เต็มเลยเนาะ อันนี้เขาเอิ้นบักแบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ป่า มันสิหน่วยน้อยๆ หนึ่งดอก หลาย ขยันเก็บนะ ไปเฮ็ดแยมก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปทำแยมก็ได้ ไปปั่นกินก็ได้ สมูทตี้นี่ แยมก็ได้ สมูทตี้ก็ได้ หลายครับ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พอละละเนาะพอหอมปากหอมคอมื้อนี้พามาเก็บผลไม้ป่าอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องจ๋าหลากหลายนี่ เยอะแยะแต่แปะ เดี๋ยวเรามาเก็บน้ำใหม่ก็ได้ตัวนี้เพราะว่า ถ้ามันเนี่ยมันก็สิสุกออกมาเรื่อยๆเฮาได้เก็บเนาะนี่ ซุ่มสิเพิ่นยังบ่สุกก็มีนี่เห็นบ่เต็มอยู่ แต่ว่าหน่วยน้อยหน่อยนี่เป็นกิ่งเป็นพวงจังซี่ล่ะจ้ะ ไปแล้วขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องจ้าที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle in Denmark มื้อนี้ MADAM กับพามา เก็บผลไม้ป่าเก็บลูกพรุนเก็บลูกแบล็คเบอร์รี่กินจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าของฟรีจากธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ นี่อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้ะ กดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆให้ MADAM HED MUSHROOM เด้อจ้ะเด้อขอให้พ่อแม่พี่น้องรับชมคลิปวิดีโอ MADAM HED MUSHROOM อย่างมีความสุขและขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคภัยทั้งปวงเฮงๆรวยๆเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อยู่ดีมีแฮงจ้ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายสเกต สวัสดีครับ